ครับ ป้ายฝายวังปานขนาดใหญ่ทีเดียวครับ น้ำปิงเนี่ยกุ้งของห้องกุ้งก้ามกามกว่านี้
เจ้ากุ้งแม่น้ำ
แม่น้ำปิงนะนี่
ถ้าถ้ามีเป็นกิโลนี่ส่งร้านอาหารได้เลย
โอ้กิโลตัวไหนผมพูดไป
ถ้าเป็นกิโลส่งร้านอาหารกิโลตั้งห้าร้อย
โอ้นะนะ
เจ้า
มานะครับลาบปลาสะดุ้งสองอร่อยลำแต้ๆลุยกันเลยคุณสันติ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง krupayon channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มา ที่ฝายวังปานนะครับคุณสันติตรงนี้ ตอนนี้น้ำปิงแห้ง ลงมากทีเดียว บรรยากาศยามเย็นก็ ยังน่าชมอยู่ คนวิวทิวทัศน์ตรงนี้ก็ ยังน่าดูน่าชมอยู่ว่างั้นนะครับพาท่านเที่ยวชม บริเวณรอบๆนี้สักนิดนึงนะครับทางด้าน หน้าฝายตรงโน้นนะครับแล้วก็ ด้านล่างนี่นะฮะ จากนั้นคุณสันติบอกว่าวันนี้จะพาไปกินลาบปลาใช่ไหมคุณสันติ
ครับ
เคยมากิน
มีมีสองร้านลาบปลาจอมทองกับลาบเอ่อกุ้งกุ้งสะดุ้ง
อ๋อกุ้งเต้นลาบกุ้งเต้นคุณว่า <laughs> อิง
เออเออ กุ้งสะดุ้ง
เออ กุ้งสะดุ้ง
ครับ
เออกุ้งเต้น
ครับ
นะลาบปลานะเดี๋ยวก็ค่อยไปกินนะฮะตอนนี้ชมชมแต่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
เออก็บรรยากาศยังสวยงามอยู่ครับยามเย็นตอนนี้ เที่ยวชมบรรยากาศ ที่ฝายวังปานมาหารับประทานลาบปลาฝายวังปานว่างั้นนะ น้ำก็ตกแรงๆครับ อ่ามาแอวมาเยี่ยมชม ขายปลาสวัสดีครับแม่ค้า
ค่ะ
อ๋อเป็นจะได้ครับขายม่วนก็ปลา
ขายก็พอได้เจ้า
ก็ได้เนาะช่วงนี้เนาะครับผมครับผม
ช่วงเที่ยว ช่วงเสาร์อาทิตย์
อ่าส่วนมากไม่ได้ขายปลาสดเนาะ
ปลาสดเขาขายแฟนซะ
เป็น อ๋อปลาแห้งนะครับเนาะปลาแห้งนี่กิโลเท่าไหร่ครับนี่
ก็มีจะปลาแห้ง ปลาแห้งนี้ถ้าปลานิลสองร้อย
อ๋อปลานิลสองร้อย
ถ้าปลาสวายร้อยแปดสิบ
ครับปลาสบายร้อยแปดสิบนี่ฮะเป็น เอ๊ะปลาปลานี่มันเป็นปลาน้ำปิงเขาเขาเขาแบบใจ
อันนี้เป็นปลาเปิ้ลมามาส่งแต่ว่าหมู่บ้านนี้ย่าง
อ๋อหมู่บ้านย่าง
แต่ถ้าเป็นปลาน้ำแม่ปิงมันจะเป็นปลาตัวน้อยอ่ะ
อ๋อ ครับครับครับนี่คือป่าน้ำปิงนะครับเนาะ
ตัวน้อยนี่ถ้าถ้าน้ำปิง
อืม
อันนี้เป็นตัวน้อยแล้วเป็นปลาบูนี่แม่นปลาบูนี่แฟนซะแล้วพอเขาขายแล้วเขาขายเป็นปลาสดแล้วมันมันมันตายเอามาย่าง
เนี่ยฮะ อืม อ๋อนี่ปลาบู ครับครับครับ อันนี้ปลาอย่างนั้นนี่
ขี้ปลาดอง
ขี้ปลาดองปลาจอมปลาจอม
ขี้ปลา ปลาจอม
เออเออปลาจอมปลาส้มนะฮะเนาะ
ปลาส้ม เจ้า
นี่ฮะปลาไม้แอวอู้นี่ครับ
เหมาะลำจะ
เหมาะล้ำแท้ๆนะครับเออ
อันนี้ส่งส่ง
ครับขายส่ง
ค่ายทหารเรือสัตหีบ
โอเคนี่ส่งค่ายทหารเรือสัตหีบเลย
เจ้า เจ้ามีเจ้าส่ง้
โอ ครับขอบคุณ
แล้วอันนี้นี่เคยส่งเป็นเดนมาร์ก
นี่เคยส่งไปเดนมาร์กเลยเหรอ
แบบทอด จะมีรีวิวมี
อ๋อ
เมียฝรั่งคนเมียคนไทยแต่ว่าเป็นแฟนฝรั่ง
อืม อ๋อครับชอบกินเนาะน้องคุณเนาะอันนี้ปลาจอมเนาะ
จะ จะปลาจอม
มีปลาจอมนะครับเด้อ
อันนี้ปลาสดเนี่ยแฟนซอ
ปลาแอวเออ
พอพอมันตายไม่ได้ขายเขาก็ไปย่าง
ครับ อ๋อปลาบูเอาไปย่างครับครับครับ
แล้วจะปลาบ้านเฮา
อืมเออ
กุ้งแม่น้ำก็มีได้ตัวเดียว
กุ้งโอ้นี่กุ้งน้ำปิงกะ
กุ้งน้ำปิงได้ตัวเดียวเจ้า
โอ้ตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมพอละ
โทรศัพท์ จะดูได้เลย
ตัวใหญ่เหรอกุ้งน้ำปิงกับกุ้งของห้องกุ้งกำกามกว่านี้
เจ้ากุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำปิงฮะนี่
ถ้าถ้ามีเป็นกิโลนี่ส่งร้านอาหารได้เลย
โอ้กิโลตัวได้บ่ฮู้ไป
เนี่ยถ้าเป็นกิโลส่งร้านอาหารกิโลตั้งห้าร้อย
โอ้นั่นนะ
เจ้า
แสดงว่าน้ำปิงเขามีกุ้งเนาะ
แล้วปลาปลาเนื้ออ่อนก็มีน้ำปิง
อืมปลาเนื้ออ่อนนะครับเนาะปลาเนื้ออ่อนเขาว่าแป้งนะ
เจ้าแปงเจ้า
เขาแป้งเนาะ
เจ้าปลาปลาบูถ้าตัวใหญ่ๆตัว
กิโล อื
โลขึ้นก็แปง
ม ครับผมครับอืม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  อืม อันนี้ปลารสแห้งก้านี่
ปลารสแดดเดียวค่ะ
อ่าปลารสปลาลาดเด็ดเดียวครับ
ค่ะบางทีมันจะเป็นปลาจอนค่ะ
นะครับเนาะ
แล้ว
ครับ
ช่วงนี้ปลาจอนมามีก็เลยเป็น
อ๋อ
เลยได้ปลารสค่ะ
รสนะนะครับขอบคุณอันนี้ปลาส้ม
ปลารสปลาตะเพียนปลารสปลาตะเพียนปลานิลค่ะ
อืม อ่าอ่านี่นี่ครับเป็นปลาแดดเดียวเนาะ
ปลาช่อน อ่ะ
ปลาแดดเดียวครับอืม
นี่เป็นขี้ปลาดองไข่ปลาดอง
ครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับผมร้านหนึ่งครับขายปลานะครับเนาะ เอ่อ ไอผัดปลาสด
ปลาเขาได้ไป
อืมโอ้นี่เหรอปลากลายปลาสะดุนตัวใหญ่เลยครับนี่ นี่นี่เออ ปลาสะดุนปลากลาย นี่ครับ
ดูแล้วตามรอบปาก้
โอ นี่ฮะปลาสดนะครับขออนุญาตนะครับ นี่ปลาสวายไหมครับนี่ ปลาสวายกับปลาบึก
กดรถครับ
ปลาบึก ปลาบึกน้ำน้ำปิงก่อนครับนี่
ครับ
โอ้มีปลาบึกเลยอันนี้ปลา เป็นห้องปลาอย่างก็นี่เนี่ยกระสูบอีกอะหรือเจ๊ครับ <laughs> ปลาซิกเอออ่ะ เอาอีพ่อซื้อปลายังครับ
ปลาส้มครับ
ปลาส้มเนาะเอาไปหมก
เอาไปทุบไปหมกไปทอด
อ่าไปหมกไปทอดไปแกงนะครับเนาะ อ่านะครับขอบคุณครับ เอาละครับตอนนี้มาถึงยังร้านลาบป่า เอ่อสะดุ้งสองครับเนี่ยคุณสติว่าจะเลี้ยงลาบป่าวันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะพาท่านขึ้นไปกินลาบป่าข้างบนนี่นะฮะ คุณก็ทำอาหารไว้ไปกินบนดาดฟ้าบนวัดครับชมวิวว่านะครับ เชิญครับไปด้วยกันครับ ก็เป็นร้าน ขายลาบปลานะฮะที่ขึ้นชื่อทีเดียวนะครับ ที่วังปานแห่งนี้นะครับขึ้นไปข้างบนครับ ตามหาคุณสันติก่อน ชมบรรยากาศ รอบๆในร้านก่อนนะครับ เจ้าเจ้าสวัสดีครับ เจ้าของร้านก่อนเนี้ย ปุ้นแหละ <laughs> บรรยากาศทาง หลังร้าน แล้ววันนี้จะบุกเข้ามาทางในแท้ในวันนี้นะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับชื่ออย่างครับสมาร์ท
อ้าวอ้าว ชื่อน้องไต่ค่ะ
ไม่ตายครับยังอย่างอยู่ครับนี่
จ้ะ อ๋อ น้องเสียบหมาล่าอยู่ค่ะ
โอ้นี่มาล่ามาล่าแล้วขายลาบปลาด้วยมันเจ๊กเหรอ
เจ้าหมาล่าเนี่ย อ๋อ อันนี้หมาล่าเนี่ยไปขายที่สามตอค่ะมีมีร้านขายหมาล่าอีกร้านหนึ่งแล้วก็
อ๋อ โอเคโอเค ตั้งไหนนี่ปรุงลาบปลากะ
ปรุงลาบป่า
โอเคโอเคโอ้นี่ผมมาครั้งแรกเนอะแต่ว่าแต่ว่า
อ๋อ
คน คุณสันติเป็นเคยมาแล้วเป็นชวนมา
ลูกค้ามาจากที่ไหนคะ
นี่แถวบ้านห้องนี่ก็ได้ครับ
โอ้ คนมาใกล้มาไกลกันพี่น้องหลายปี
ครับผม เออครับครับนะขอโอกาสเนอะขออนุญาตถ่ายถ่ายรูปหน่อย
เจ้าไปค่ะ ข้างบนนะคะ
เป็นอย่างเนาะ เออเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ร้านเอาขอบคุณครับผม
ข้างบน เจ้ายินดี
เออ ห้องครัวครับห้องครัวปรุงอาหารปรุงลาบปลาต้มปลา มีสองอย่างก็ไป
มีมีหลายอย่างเลยค่ะ
เจ๊ มี
กับข้าวเยอะแยะมีผัดชา มีปลาจุ่ม
อ๋อครับมีอาหารหลายเมนูอยู่นะครับมีผัดชามีต้มปลา
ค่ะ
เออครับโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะขึ้นไปชิมลาบปลาเพิ่นให้สั่งละ
โอ้ค่ะข้างบนวิวสวยค่ะ
อ่านะครับเนาะอ่าโอเคครับ
เจ้า ข้างบนวิวสวยมากขอบคุณค่ะ
ครับครับอันนี้ที่วังปานเนาะ อ่าขึ้นไปชั้นบนครับขึ้นไปชั้นบน วังปานนี่ตำบลอะไรอย่างเจ้า
ตำบลจอมตองเจ้า
ตำบลจอมตองอำเภอ
อำเภอเจียงใหม่เจ้าเออตำบลซบเตี้ยอำเภอ
ว่าไปเลย
อำเภอซบเตี้ยอำ
ตำบลซบ
ตำบลตำตำบลซบเตี้ยอำเภอจอมตอง
นั่นนั่น
ขอโทษเจ้า
จังหวัดเชียงรายฮะมาก้า จังหวัดเชียงใหม่การมีวงดนตรีเล่นตัวนะครับตำบลจอมตองนะครับ ว่าผิดว่าถูก ครับไปยังครับ อืม ครับมีดนตรีเล่นตัวโฟกซองวันพฤหัสบดีถึงวันศุกร์ นะครับหกโมงถึงสองทุ่มเสาร์อาทิตย์ นะครับสิบสองนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานะครับเนอร์ชั้นสองครับชั้นดัดฟ้าด้านบน
ครับคุณสันติ
อ่านี่ใช่ไหมที่ว่าวิวสวยๆบรรยากาศ
นี่นะครับ
เออ น้ำปิง อ่านะฝายวังปานโน้นครับอ๋อก็ก็ดีครับดี นะบรรยากาศดี
เนื้ออ่อนทอดสมุนเออทอดกระเทียมไหมคะหรือว่าไม่งั้นก็ทับทิมทอดทอดกระเทียมก็ได้
เออ ตอนนี้เป็นเมนู
เนื้ออ่อนนะคะ
ลาบปลา แกงปลากดคัง ปลาเนื้ออ่อนอย่างก็
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมจ้า
อ่าปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมจ้า
อืม
เจ๊ก็เจ้ากับทั้งเหนือ จ้า เออ
แล้วพี่เขาเป็นคนภาคกลางไหมคะ
ครับ
กลางที่ไหน กลางก็กลางเอา
เออ
ไอ้เจ้าอย่างหำกับเจ้า
เออพยายามพูดภาษาเหนือกับเขาหน่อยเขาจะได้หัดพูดไว้
krupayon krupayon เอาข้าวเหนียวหรือข้าวข้าวข้าวสวยอ่ะ
เขาสวยดีกว่าเนาะ
ผมเอาข้าวสวยสองสองไปเลย
ไอ้ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียว
คนนึงเนาะ
ข้าวหนึ่งหนึ่งข้าวสวยหนึ่ง
ข้าวเหนียวข้าวนึ่งกระติบนึงอ่า
เออ
กินลาบปลากันต้องกินข้าวนึ่งกันเนาะ
ใช่
ขอพักนั่งๆหน่อยเนอะผักเยอะๆหน่อยนึง คุณสติเนาะกินผักเยอะๆนะครับอ่าโอเคครับตามนี้อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอชิมเจ้า
นี่นะเจ้า
โอ้ลาบปลามาก่อนเลย เป็นต้ม พวก โครงปลา ทางเหนือเขาจะเรียกว่าต้มน้ำเพี้ย
อืม
<laughs> จะมีรสขมนะ
ผมมันมันคาวผมไม่ค่อยชอบ
อ่าเขาจะใส่พวกอ่า
อืม
ขี้ปลาลงด้วยนะไอไอไอตัวขี้ปลานี่แหละเขาเรียกว่าน้ำเพี้ย
อ๋อ ครับอืม
อืม น้ำเพี้ยก็คือน้ำ โทษทีน้ำขี้ปลาอ่อนนะ
อ๋อ
<laughs> เขาก็จะต้มด้วยอ่ามาเอามันต้องใส่เครื่องปรุงหลายอย่างนะ
มันคาวผมไม่ค่อยชอบ อืม ครับ
อ้าวคุณสติจะเริ่มเลยใช่ไหมกินเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาเลยครับลาบปลา นี่นี่นะฮะ กล่องข้าวน้อยก็มี อันนี้เป็น ของข้างนอกเนาะ
ครับครับ
เออข้างนอกอืม โอ้ตกแต่งประดับประดาได้สวยงามนะเนี่ย
ใช่ใช่
อืมอ่ะโอเคครับคุณสติกินก่อนเลยลุยๆกันเลยครับ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตขออนุญาตก่อนนะครับ
อ่าโอเค ลองลองก่อนสิชิมดูสิครับรสชาติเป็นอย่างไร เหมือน ที่เคยกินผ่านมาไหม อืมนี่โอ้ปรุง มะเขือเทศหรือเปล่า
ใช่ครับ
มะเขือเทศกระเทียม
เขือส้มนะทางเหนือเขาเรียกมะเขือส้ม
อ่ามะเขือส้มตั้งเหนือห้องมะเขือส้ม
<chuckles>
กระเทียมอ่านี่สติกินเป็นแล้วเนี่ยพริกสดด้วยเหรอ
ครับ ใช่พริกขี้หนูลูกโดดลูก
พริกโอ้โหลูกโดดเลย
ลูกโดดต้องต้องหั่นเอา
อ่าลูกโดด ไม่เผ็ด
ต้องมีนิดนึง
อ่า
สูตรของเขา
นี่นี่ นี่ พร้อมแล้วนะคำนี้คำแรกแล้วนะ
ครับ อืม
อ่าใส่พริกนิดนึง
โดดนิดนึงครับ
เอาเอาเอาลอง
อืม
รสชาติ สรุปว่า เหมือนที่เคยกินไหม
ครับ
ที่ที่ผ่านมานั่นนะ
อืม
อร่อยเหมือนกันไอ้ไอ้น้ำตัวนี้ไม่สดซะหน่อยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันมันไม่ค่อยชอบอะครับมันมันคาวๆไงไม่รู้
ขาวขาวออกขาวขาวขมๆนะแต่ทางเหนือเขาชอบกินกัน
ครับ อืม ผมไม่ค่อยชอบคาว
อ่าทางเหนือก็จะกินกันอ่า นี่ในในไอไอตัวผักกับเนี่ยผักกับ แก้มเอ้ยกับลาบนี่มันดอกอัญชันนี่หว่า นี่โทษอะไรนะเฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้า
อัญชัน มีกระหล่ำมีผักกาดขาว
ใช่
นี่อ่าทางเหนือเรียกผักไผ่
เออ
ลองชิมดู
ผักแพรวภาคกลาง
เออผักแพรวโทษโทษโทษ
อืมแพรว
อ่าโอเค
แต่ว่าเขาจะกิน
อีกเมนูละครับเมนูอะไรเอ่ยเนี่ย
เมนูแกง อะไรนะน้องแกงอะไรนะ เออแกงปลากดคัง
แกมากดขังไอ้น้อง ไอ้ดอกเฟื่องฟ้าได้เป็นกินด้วยกันเนี่ย
กินได้นะ
กินได้เนาะ
อืม
บ่เป็นอย่าง <laughs> โอเคเอากินได้ก็กินชิมดูหน่อยก็ดีอาจจะเป็นหยุกเป็นยาก็ได้เนาะ
ครับ
นี่แกงปลากดคลังครับร้อนๆ อ่าตาผมเนี่ยเวลาเขากินลาบเขาจะทำอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยคุณสันติ มันจะได้กินเยอะๆเขาบอก ทางเหนือเขาเรียกว่าอ้วงกะโล่งควายนอนเอาลาบใส่ตรงนี้ นี่ <laughs> ครับกินลาบลงไปแล้วก็ต้องนี่ฮะเขาเรียกว่าต้มขมครับต้มขม
ว้าย
เออภาษาเหนือเขาเรียกว่าต้มขี้ปลาเออนี่ฮะเนี่ย เออต้มขี้ปลา
ผม
อืมชิมชิมครับขมไม่ขม ขมอ่ะ
ผมครับ
ทำไมโอเค แต่ผมชอบ เอ่อต้มปลา
ปลา
กดคัง
ต้มยำปลากดคัง
อ่าต้มยำปลากดคลังยำปลากดคลัง ร้อนครับ กินบรรยากาศไปด้วยนะ
ครับ
เฮ้ยดนตรีเล่นดนตรีเล่น เออมีดนตรีเล่นด้วย
ครับ
โอเค ยังเหลืออีกเมนูอยู่ไหมเนี่ย
เอ๊ะมันเหลืออีกเมนูหนึ่งนี่นะ
ปลาอะไรนะปลาเนื้ออ่อนเหรอ
เออปลาเนื้ออ่อน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาโน่นแหละมาโน่น
ครับมาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้ว
ปลาเนื้ออ่อนค่ะ
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม นี่เมนูแต่ละเมนูต้องมีผักด้วย
ครับ
นี่เห็นไหมดอกอะไรนะ
ดอกเฟื่องฟ้า
<laughs> ดอกเฟื่องฟ้า
กับดอกอัญชัน
ดอกอัญชันอ่าฮะ ลองแล้วนะ
ครับใช้ได้เลยครับ
อ๋อโอเค
ค่ะอืม
อืม
แนะนำเลยนะฮะ
อ่า อร่อยเมนูปลา น้ำจิ้มเขาใช้ได้นะ
ใช้ได้
<laughs> ใช้ได้ โอเคครับ ทานข้าวด้วยกันครับ ถ้าจะทานเนื้อมันถ้ามากินข้าวด้วยกันเอ่อนี่ลาบปลา สองสามเมนูครับ สองสามเมนูอร่อยครับอร่อย ลำแต่แต่
แต่แต่
ภาษาอีสานเขาบอกว่าแซ่บหลาย
ร้าน ปลาสะดุ้ง
ปลาก็ต้องกินผักด้วยครับ
ครับ
เดี๋ยว เออ อิ่มแล้วนะคุณสติ
ครับ อิ่มแล้วครับ
อะไรเมนู เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลยครับ
<laughs>
ไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรเลย
เออโอเคสามเมนู
ครับ เดี๋ยววันเที่ยวหน้าจะต้องมาผัดฉ่าเขาบอก
เขาบอกว่าผัดฉ่า
โอ้ยรสกลิ่นแค่กลิ่นก็รู้เลยอ่ะต้องแซ่บแน่นอน
กระทะร้อน เออแน่นอนเออค่อยมากินทีหลัง
อืม
ครับ เท่าไหร่เอ่ยทั้งหมด
ที่ไปที่ สาวน้อย
เท่าไหร่ครับ
สี่ห้าแปดครับ ทัศนี
ค่ะรัชนีสุจินดาจ้า
ตอนนี้จ่ายเงินใช้หมดแล้วไม่ต้องแล้ว เนี่ย <laughs> ไม่ต้องพกเงินแล้ว
ค่ะ
เจ้าป่าแล้ว
ทั้งหมด
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด เมนูต่อไปจะมาชิมอะไรนะ
อ่าผัดฉ่า
ผัดชาปลาคังเหรอ
ผัดฉ่า
เออ ผัดชาเอาขอบคุณครับ ครับก็คงอิ่มกันแล้วล่ะครับจ่ายเงินเรียบร้อยคุณสติ
เรียบร้อยครับ
ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับที่ชมคลิปนี้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
ครับ ครับ
ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่อง krupayon channel ก็กดตรงรูปผมได้เลยตรงนี้นะครับ และจะดูคลิปอื่นก็กดเข้าไปชม ทางด้านซ้ายด้านขวา ได้เลยนะครับผม